อะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ เตสังโมปัสสโมสุโขติ อิมัสสะธรรมปริยายสะอโทสหทายสมันเตหิสกจังธัมโม โทสโมติ อันดับต่อไปจะได้บรรยายธรรมะ พอเป็นเครื่อง ระดับสติปัญญาพุทธบริษัททั้งหลาย การทำใจของเราให้เข้าความสงบ เหมือนกับบุคคลผู้ที่มีบ้านมีเรือน ก็จำเป็นจะต้องปัดกวาดรักษาทำความสะอาด เช็ดถูบ้านเรือน ชำระสิ่งโสโครกสกปรกออกจากไปจากบ้านจากเรือน ก็เป็นสิ่งน่าดูน่างาม เอาหยักใยแมลงวีแมลงวัน ให้หายไปอย่างนั้น เหมือนกันกับทำใจของเราก็บรรต้นก็ย่อมเป็นเช่นนั้น มันต้นก็จำเป็นจะต้องสะสาง ใจของเราที่ยังวุ่นยังวายยังขัดยังข้อง จะภาวนาก็ไม่เป็นอันภาวนาอันนั้น ให้มาระลึกถึง การภาวนาบทใดบทหนึ่งไว้ในใจของเราอย่างนั้น สิ่งเหล่านั้นเองที่เป็นเหตุที่จะให้กำจัด ความวุ่นวายความขัดข้องของใจให้หยุด พงับอยู่กับสิ่งเหล่านั้น ไม่ให้ใจของเราไปดิ้นรนกระวนกระวายไปในสิ่งทั้งปวง นี่ความแก้ไขบั้นต้นก็จำเป็นอย่างนี้ หรือเราจะพุทโธธัมโมสังโฆ หรือความตายอันใดอันหนึ่งหรือระลึก ถึง อัฐิหรือเกสาโลมานาขา บทใดบทหนึ่งไว้ในใจของเราก็ได้ เพื่อประคับประคองใจของเรานั้นไม่ให้สายไปในอารมณ์ต่างๆของใจ นี่บั้นต้นการฝึกหัดก็จำเป็นจะต้องกระทำอย่างนั้น พิธีอย่างนี้ พวกเราทั้งหลายก็ได้ยินได้ฟังกันมากมาย แต่ทำไมไม่กระทำอย่างนั้น ก็เพราะอะไร เพราะใจนั้น เพื่อลำดับจะเข้าไปทำใจอย่างนั้นมันเกิดความเกียจคร้านความมักง่าย ความเอาแต่ความสบายอย่างเดียว จึงเป็นเหตุไม่ให้อยากนึกอยากคิดอยากปรุงอยากแต่ง สิ่งอันใด ของหัวใจ อยากปล่อยวางใจให้ไปธรรมดาอย่างนั้น นี่เป็นอย่างนี้ แล้วก็เป็นเหตุของทินนิมิทัศความง่วงเหงาเอานอนเข้ามาครอบงำ เนี่ย อันนี้เองเป็นเหตุที่ไม่แก้ไม่ดัดแปลง เหมือนเรามีผม ไม่สระไม่สางไม่ฟอกไม่หวีก็เป็นสิ่งที่น่าเกลียด มีหน้ามีตาไม่ล้างไม่ขัดไม่สี ก็น่าเกลียด มีลูกในตาที่ตาเฉอะแฉะน้ำตาไหลเบอะเบอะบะบะไม่ล้างไม่ขัดก็เป็นสิ่งน่าเกลียด นี่ สารีระร่างกายก็เหมือนกัน ไม่ได้ขัดได้ถูได้สบู่ ไม่ได้ปะแป้งอย่างนี้ก็เป็นสิ่งน่าเกลียดไม่น่าดูน่ามองน่างาม เข้าไปในที่ใดก็มีคนรังเกียจ อิจฉาระอาใจว่ายายนี่เหม็นสาบพระเหม็นสาบเณรเหม็นสาบนี่เขาก็ว่าเป็นอย่างนั้น ใจเราเหมือนกัน ทำไมเราว่าเราทำไม่สงบ เนี่ย เราทำมาตั้งนมตั้งนานใจไม่สงบ เนี่ยแล้วมันเป็นเหตุอะไร เพราะใจไม่สงบมันขี้เกียจใช่ไหม ขี้เกียจนึกขี้เกียจคิดขี้เกียจปรุงขี้เกียจแม้แต่การบริกรรม ถ้าขี้เกียจอย่างนั้นแล้วมันก็ตกอยู่ในโกฏชะความเกียจค้าน คนขี้เกียจขี้ค้านมันก็ไม่ได้ดีขึ้นมา แม้แต่ใจที่จะกระทำก็ยังไม่กระทำแล้วจะดีอย่างไร ก็ดีไปไม่ได้ใจสงบก็สงบไม่ได้มันก็คือมีแต่ไอ้ ทีนี้มีท้าเข้ามาครอบงำใจอยู่ตลอดเวลา เมื่อเป็นอย่างนั้นแล้วใจมันก็จะเป็นสมาธิอย่างไร ตั้งใจกี่วันกี่คืนกี่เดือนกี่ปีมันก็เป็นอยู่อย่างนั้นเพราะมันขี้เกียจ ไม่อยากกระทำ กิริยาของกายนั้นกระทำจริงแต่ว่าหัวใจนั้นไม่กระทำ หัวใจนั้นเต็มไปด้วยความขี้เกียจขี้ค้านมักง่าย เอาแต่ตามสบายของใจไม่อยากต้องคิดนึกปรุงแต่งอะไรทั้งหมด ปล่อยไปตามเรื่องตามราวอย่างนั้นที่สักแต่ว่าทำก็ทำไปอย่างนั้นเพราะฉะนั้นเหมือนบุคคลผู้ที่เคยเห็นเขากิน ระกำ เห็นว่าระกำหวานดีแต่ไม่ทันปอกเปลือกไม่ทันอะไรทั้งหมดขย้ำเข้าไป ทั้งเม็ดทั้งเปลือก มันก็ติดคอ แล้วก็ต้องคายทิ้งไม่รู้รสมีแต่หนามเต็มปากอยู่ในนั้นเหมือนกันใจเราก็เหมือนกัน ทำตั้งหลายหลายเดือนอย่างพวกพระเราอย่างเนี้ยเข้า2 เดือนแล้ว2 เดือนเข้านี่ ขาดอีกวันเดียว นะ บางองค์ไม่สงบเลยเดี๋ยวว่าหลวงตาว่านะ ว่าให้ดีนี่ เพราะฉะนั้นทำไมไม่สงบเราจะเข้าใจว่าเราบวช3 เดือน3 เดือนจะสึกออกไปมีครอบมีครัวจะเข้าใจอย่างนั้น บวชมาก็ต้องทำใจให้สงบ เมื่อใจไม่สงบแล้วบุญไม่เกิดขึ้น บางทีเผลอๆได้บาปกินข้าวชาวบ้านเขาไม่ภาวนานะ มันก็บาปสิ เพราะฉะนั้นต้องภาวนาให้ใจสงบให้ใจมันเป็นสมาธิ ทำไมคนอื่นทำได้เราทำไมทำไม่ได้เขานั่งได้2 ชั่วโมงเราทำไมนั่งไม่ได้มันเป็นเพราะเหตุอะไรกลัวเจ็บกลัวปวดกลัวเมื่อยเหรอ อย่าไปกลัวที่มีแข้งมีขาเหมือนกัน มีหูมีตามีลิ้นมีกายมีใจเหมือนกันหมดทุกอย่าง พระอริยเจ้าสาวกทั้งหลาย ท่านสามารถประพฤติปฏิบัติได้ เราก็สามารถปฏิบัติได้บางคนท่านผู้ ที่มีความรู้ ฉลาดสั่งสอนพวกเราสืบเนื่องกันมาอย่างนี้ท่านก็มีหูมีตาเหมือนอย่างเราเพราะฉะนั้นเราก็สามารถจะทำได้ เราต้องแข็งใจนึกอย่างนั้น ต้องมีฉันทะ ความพอใจในไข้ในการประพฤติปฏิบัติแล้วกำลังใจนั้นก็จะมีเกิดขึ้น เมื่อกำลังใจเกิดขึ้นอย่างนั้น ความขยันหมั่นเพียรในการกระทำมันก็ย่อมมีขึ้น นี่ เมื่อความขยันหมั่นเพียรมีขึ้น ทางกายทางวาจาทางใจพร้อมใจก็เพียรพยายามระลึกถึงพุทโธธัมโมสังโฆให้ประคับประคองใจที่วุ่นวายอยู่อย่างนั้นให้มาอยู่กับพุทโธอยู่อย่างนั้น ใจนั้นมันก็ค่อยๆละห่างไปห่างไปห่างไปทีละน้อยละน้อยน้อยเข้า นานเข้านานเข้า10 นาที15 นาที20 นาที ใจนั้นอยู่กับพุทโธเรื่อยตลอดอย่างนั้นแล้วนั่นแหละใจมันจะเริ่มสงบ นี่ เราต้องพยายามตัดอย่างนั้นอย่าให้ สิ่งเหล่านั้นมากวนเมื่อเผลอสติระลึกไปอย่างนั้นก็หวนกลับเข้ามาระลึกไว้ หรือจะเอาความตายความตายก็ดีความตายนี่ก็ดีเหมือนกันตาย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  เพราะเราต้องตายไม่ว่าหนุ่มแก่ สาว ออกไปรถชนปังเดียวก็เสร็จแล้วหาที่อยู่นั่นหาถนนตายเป็นผีตายโหงเขาว่าอย่างนั้นแต่ว่าไม่มีคนอยากตาย เนี่ยเพราะฉะนั้นจึงว่าสิ่งไม่เที่ยงเพราะสิ่งอันใดที่มันกลัวสิ่งอันใดที่มันทำให้ใจ กลัวแล้วเอาสิ่งนั้นมานึกนั่นแหละมันจะทำใจให้เกิดความสงบได้ เพราะฉะนั้นการทำใจนี้ต้องอาศัยความเข้มแข็งความต่อสู้ของกายใจ เป็นสิ่งสำคัญที่สุดถ้าเราทำเลาะแหละเลาะแหละไม่ได้เรื่องได้ราว กี่วันกี่เดือนมันก็เป็นอยู่อย่างนั้นมันก็ได้เท่านั้น ดีเท่านั้นไม่ดีขึ้นไป นี่ขาดทุน ก็ไม่ขาดยังได้กำไรนิดๆแต่ว่าไม่ค่อยรู้เรื่องรู้ราวในการภาวนา ภาวนาใจของฉันสงบเป็นอย่างไรก็ไม่รู้สักที ใจเป็นปกติแบบไหน ใจถ้ามาเป็นสมาธิ เป็นแบบไหนก็ไม่รู้แน่อย่างนี้แย่ ไหนๆเราก็จะต้องตาย เราก็ต้องเพียรให้มันได้ ท่านเขียนไว้ว่าในศีลสมาธิ ปัญญา เราเรียนแต่ตำราแต่ไม่กระทำใจให้เป็นเราก็ไม่รู้สมาธิแบบไหนอ่ะ ท่านว่าไม่มีแล้วมั้งเดี๋ยวนี้ทำไม่ได้แล้ว คนเรามันขี้เกียจไม่ทำอ่ะมันจะได้ไงอ่ะ เพราะฉะนั้นต้องเพียรลงไปบริกรรมลงไปนึกอยู่อย่างนั้นอย่าปล่อยมันใจ ให้มันอยู่กับสิ่งเหล่านั้นเอาให้มันจริง แล้วความง่วงเหงาเหานอนจะมาที่ไหนอ่ะ นิวรณ์มันก็ขาดออกไปจากใจเรามันก็ไม่มีมา เมื่อนิวรณ์ขาดไปอย่างนั้นใจมันก็เป็นสมาธิ ใจก็มีกำลัง หรือผู้ที่เพ่งมีกำลังความสงบแล้ว ก็ต้องค้นเพ่งพินิจพิจารณาออกไป สมมติว่าจะขยายลมอย่างนี้ขยายแต่เบื้องบน เพ่งจากหัวใจขึ้นไปสู่สมอง จากสมองลงไปปลายตีน ตีนซ้ายตีนขวา ขึ้นจากปลายตีนซ้ายขึ้นมาถึงสมอง จากสมองลงไปปลายตีนขวา ขึ้นมาจากปลายตีนขวาขึ้นมาหัวสมอง ออกไปปลายนิ้ว เบื้องขวา ของมือ ขึ้นมาจากเบื้อง ปลายนิ้วขึ้นมาสมอง จากสมองลงไปปลายนิ้วซ้าย มือเบื้องซ้ายพุ่งกลับมาอย่างนี้ แล้วอย่างนี้ไม่มีง่วง ไม่มีง่วงหรอกไม่มีเลยใสแหนว ยิ่งเพ่งเท่าไรยิ่งกระจ่างชัด ปุด ปุโปงหมดไม่มีอะไรขัดข้องเลย ลักษณะถ้าเป็นอย่างนั้น เพ่งออกไปซ้ายเพ่งออกไปขวา เพ่งไปหน้าเพ่งไปหลังเพ่งไปไกลเพ่งไปใกล้ เพ่งได้ทุกชนิด แล้วก็ทวนกลับเข้ามา เรียกว่า ถอยเข้าถอยออกอยู่อย่างนี้ ใจอันนั้นก็ต้องลงแน่นอนไม่หนีไปไหนใจถ้าไม่อยู่อย่างนั้นก็เพ่งไปไม่ได้ เพราะฉะนั้นเมื่อเราสงบอยู่อย่าซุกตัวอยู่อย่างนั้นความประโยชน์สมมติเราไก่กองดูเราก็ทำมานี้เป็นเวลานานเท่าไหร่ แล้วดีมีผลอันใดที่เราเข้าไปอยู่อย่างนั้น นี่ แก้ให้ถูกเปาะถ้าแก้ไม่ถูกเปาะแล้ว การภาวนาจะเป็นไปได้ยาก เพราะว่า เราไม่ค่อยมีครูบาอาจารย์ผู้ที่ท่านเฉลียวฉลาด ที่จะแนะนำพร่ำสอน เราแล้วมันห่างเข้าห่างเข้าทุกทีเพราะฉะนั้นก็ต้องเร่งกันเองพิจารณากันเองเมื่อขัดข้องอย่างไรแล้วก็ต้องศึกษากันเองอันนี้เหมือนคนตาบอด หลวงตาก็ไม่ใช่สว่างก็ยังบอดอยู่เป็นอย่างนั้น เพราะฉะนั้นต้องเร่งลงไปพิจารณาลงไปอย่าได้นิ่งนอนใจ วันเดือนคืนปีเนี่ยล่วงไปเฉยๆแต่ชีวิตเรานะมันแก่ลงไปทุกวันทุกวัน แล้วก็ เมื่อใกล้ถึงจะตายเขาแล้วเราจะเอาอะไรเป็นที่พึ่ง นี่ สมาธิมันเสื่อมได้ ทำไมเสื่อมเพราะว่าเมื่อมีนิวรณ์เข้ามาทับถมมากมีกามเข้ามาทับอย่างนี้ก็เสื่อม เข้าไม่ได้ก็ต้องไปเข้าสมาธิอีกตั้งต้นอีกต้องพิจารณา เมื่อได้สมาธิแล้วอย่านอนใจ ค้นคว้าพิจารณาลงไป ให้มันแจ้งชัด พิจารณาอย่างไรก็พิจารณาเข้า น้อมอดีตสิ่งที่เคยในนิวรณธรรมสิ่งที่เราชอบเราเคยคิดเพลิดเพลินกับสิ่งเหล่านั้นยินดีอย่างนั้นก็มาค้นคว้าพิจารณาลงไป ทำไมเราจึงยินดีจึงเพลิดเพลินกับสิ่งเหล่านั้น นี่ กายสัมผัสกายเรายินดีเราเพลิดเพลินเราก็ต้องเอามาพิจารณา มันสัมผัสอย่างไรมันจึงเพลินมันจึงมีลูกมีเต้ามีหลานมีเหลน มันจึงเพลินเพลินเพราะเหตุอะไรมาค้นลงไป ให้มันหายสงสัย โลกมันเป็นอย่างนั้น มันสีกันไปสีกันมาแล้วมันก็เดือดร้อน ออกแว่แว่ออกมาอีกแล้ว วุ่นวายนั่นเอาอันนั้นแหละมาพิจารณาให้มากๆให้มันหายเดือดร้อนของใจอย่าให้ใจไปลุ่มหลงอย่าให้ใจไปกังวลใจไปดิ้นรนกระวนกระวายสิ่งเหล่านั้น แล้วมันก็ไม่ค่อยเดือดร้อนนี่สิ่งนี้พิจารณายิ่งดี ว่าครับครับก็ต้องเอาอย่างนั้น เพราะฉะนั้นการบำเพ็ญเมื่อใจสงบแล้วต้องคิดต้องค้น แต่การค้นต้องรู้จักประมาณ ค้นลงไป พิจารณาเข้าไปอย่างนั้นเมื่อคิดพิจารณานิดหน่อยใจนั้นฟุ้งลงไปก็ต้องหวนกลับยังเคยว่าอยู่หวนกลับไปบริกรรม เมื่อมันนานๆเข้าสายไปหลายๆทีเข้าก็ต้องหวนกลับมาบริกรรมให้ใจเป็นปกติเมื่อใจเป็นปกติแล้วก็ถอยกลับไปพิจารณาอีกอย่างนั้น นี่ไม่ต้องไปกลัว ใจที่มันกล้าต่อสู้แล้วไม่ต้องกลัวใจที่มีกำลังแล้วจะพิจารณาเท่าไรยิ่งสว่างยิ่งปลอดโปร่งยิ่ง แจ่มใส เมื่อหยุดเมื่อไรใจนั้นปลอดโปร่งแจ่มใสสว่างแจ้งอยู่อย่างนั้น ไม่มี ง่วงเหงาเฮานอนเข้ามาทับเลย แจ่มใสผิดปกติ อิ่มเอิบซาบซ่าน นั่งอยู่ หรือเดินเลิกจากไปแล้วนี้ยังอิ่มเอิบอยู่อย่างนั้น ใจที่เป็นสมาธิ เป็นอย่างนั้น เพราะว่ามันผ่องใสมันปลดเปลื้องสิ่งทั้งปวงในโลกเราไม่เคยเป็นอย่างนั้นเมื่อเป็นอย่างนั้นแล้วใจมันก็เกิดความ อิ่มเอิบด้วยกำลังของปีติอันนั้นเองทำให้ปีติเกิดขึ้น นี่เพราะฉะนั้นจึงว่าจำเป็นอย่างยิ่งเราจำเป็นเมื่อใจสงบแล้วต้องค้นคว้าอย่าไปเอาความกลัวเข้ามาบังหน้า บางคนจะเกาะลูกตาสักอันก็กลัวจะหลุดออกมา จะตัดหูสักอันก็กลัว กลัวว่าหูจะหลุดมันไม่ตายดอกไม่ตายตัดให้มันจริงๆมีดอันไหนเคยใช้นึกเอามาตัดคอลงไปให้มันขาดเลือดไหลลงไปนั่นผ่าหน้าอกลงไปมันมีอะไร ตัด หูตัดตาตัดปาก เอาลงไปตัดแข้งตัดขา เฉือนลงไปเป็นข้อๆเป็นส่วนๆตัดลงไปอย่างนี้อย่าไปกลัวที่ถ้าใครกลัวแล้วไม่ใช่กล้าไม่ใช่นักภาวนา ต้องตัดลงไปพิจารณาเข้า นี่ ลักษณะถ้าพิจารณาอย่างนี้เป็นลักษณะของปัญญาค้นคว้าปลดเปลื้อง เมื่อยิ่งมองชัดเห็นชัด นั่นยิ่งเกิดความเบื่อความหน่าย การเกิดความเบื่อหน่ายอย่างนั้นก็เพราะอะไร นั่นแหละมันจะคลายความกำหนัดไม่ให้ยินดีกับรูปกายของเราไม่เห็นว่าเป็นของสะสวยเป็นของ โสไม่เป็นของสวยงาม เต็มไปด้วยของไม่เที่ยงแปรปรวนต่างๆนานานี่ เพราะฉะนั้น เมื่อเราใจมันสงบแล้วต้องค้นคว้าพิจารณาลงไปให้มากๆอย่าไปถอดถอย ฟังดูครูบาอาจารย์ที่มารุ่นๆหลังๆ ตามท่านอาจารย์ท่านเล่าให้ฟังอย่างท่านอาจารย์มหาบัวท่านพูดถึงบางองค์อย่างนี้ ที่มาสุดท้ายภายหลัง ล้วนแล้วแต่ผู้ที่ได้สดับสับฟังนั้นก็มีแต่ความค้นคว้าพิจารณาเป็นประมาณ ที่ท่านเล่าสู่ฟัง มีแต่นักค้นคว้า บางองค์ตั้งแต่หลายหลายวัน จึงได้รับความรู้ก็มีนี่ เพราะฉะนั้นนี่เป็นคติสำคัญ อย่างเราก็เหมือนกันต้องค้นคว้าไม่ค้นคว้าไม่ได้สมาธิ ก็ได้แค่สมาธิเมื่อได้สมาธิแล้วก็เสื่อม พวกโยมเราก็ภาวนาดีหลายคนบางคนสังเกตดูอย่างนี้แต่ว่า ลำดับของใจชนิดหนึ่งเมื่อเข้าไปอยู่อย่างนั้นแล้ว มันที่มักเกิดความขี้เกียจขี้คร้าน เพราะมันอยากเอาความสบายแค่นั้น นี่ เมื่อเอาความสบายแค่นั้น มันก็ได้แค่นั้นนะไม่ก้าวขึ้นไป นี่เราต้องเข้าใจอย่างนั้น การที่จะก้าวเข้าไปเรียกว่าไปสู่ มรรคปฏิปทา การที่จะก้าวไปสู่แห่งทุกข์ ก็ต้องอาศัยการค้นคว้าพินิจพิจารณาเป็นหลักสำคัญ การค้นคว้าก็อย่างที่พูดนี่แหละพิจารณาเรื่องใดเรื่องได้ทุกอย่าง อย่างพิจารณากายก็อย่างเคยบรรยายอยู่ว่า ตัดหูตัดแข้งตัดขาตัดมือตัดตีน มีข้อมือข้อตีนข้อ นิ้วหัวนิ้วชี้นิ้วกลางนิ้วนางนิ้วก้อย แล้วก็กลับมา ตัดแบ่งออกเป็นชิ้นๆส่วนๆแล้วก็เมื่อเสร็จจากแขนขวาเข้าไปแขนซ้าย แขนซ้ายก็ลงไปแขนขวา ตีนขวา ตีนขวาเสร็จก็ไปตีนซ้าย นึกไปอย่างนี้ นี่ นั่นแหละท่านเรียกว่าปฏิปทาน กายาวิปัสสนาเมื่อใครทำได้อย่างนั้นแล้ว มันก็แจ้งชัด หมดสงสัย ในเรื่องของกาย นักภาวนาถ้ายังขาดการค้นคว้าพินิจพิจารณาแล้ว ความละเอียดอ่อนของใจนั้นยังหยาบอยู่ ยังไม่ละเอียดอ่อนพอ เพราะยังไม่สามารถจะต้านทานกับ ธรรมอารมณ์ของใจได้ ถ้าเมื่อเราเป็นนักค้นคว้าพินิจพิจารณาแล้วมันสามารถจะต้านทานกับอารมณ์ของใจ ได้เสมอ ทำไมว่าอย่างนั้น เพราะการค้นคว้าพินิจพิจารณานั้นน่ะ ต้องนึกถึงอารมณ์ต่างๆเข้ามาป้อนเข้ามาของใจ เมื่อป้อนเข้ามาเท่าไรสติปัญญามันก็ต้องสอดคล้อง มองเห็นชัดอยู่ตลอดเวลาอย่างนั้น นี่ อันนี้เอง เมื่อชำนาญเข้าชำนาญเข้าแล้ว มันก็ย่อมทันกับเหตุการณ์ที่เราจะนึกคิดหรือสิ่งที่จะมาปรุงแต่งใจ จะคิดเร็วคิดช้าอย่างไรก็ไม่ต้องกลัว ในการค้นคว้าอย่างนั้นจะเอาเร็วเอาช้าไม่ต้องกลัว ยิ่งเร็วยิ่งดีสติปัญญายิ่งแจ้งชัดลงไปในที่ค้นคว้าอย่างนั้นแล้ว นั่นแหละคือตัวสติปัญญาที่จะตามไปสุดท้ายภายหลัง เหมือนอย่างเรานั่งอยู่ธรรมดางานการอยู่อย่างนี้ทำมือทำไม้ทำงานทำการแต่ใจมันไม่คิดใจมันไม่ปรุง แต่โลกทั้งหลายเข้าใจว่าใจนั้นต้องปรุงด้วยคิดด้วย นี่ต่างกัน เพราะฉะนั้นอย่างเราภาวนานี่เหมือนกันเมื่อมันสงบก็ต้องคิดนึกปรุงแต่งอย่างนั้นเอง ให้มันทันให้ใจมันรู้เท่ารู้ทันพิจารณาลงไป ถอยเข้าถอยออกขยายไปใกล้ไปไกลพิจารณาในที่ไกลน้อมเข้ามาที่ใกล้ น้อมจากที่ใกล้ออกไปที่ไกลนี่ ต้องมีหลายท่าหลายทางพลิกแพลง การภาวนามันยิ่งเล่ห์เหลี่ยมต้องใช้ อุบายพลิกแพลงมากมายไม่เหมือนอย่างทางโลก ผิดกันแยะเพราะฉะนั้นต้องพยายามแก้ไข อย่าให้ใจนั้นเข้าไปสงบแล้วก็สงบอยู่เฉยๆอย่างนั้น ประโยชน์ได้รับก็ได้รับอยู่แค่นั้นเองแต่วันจะก้าวหน้าเพื่อไปสู่ความแห่ง ที่จะรู้ความจริงนั้นเป็นสิ่งที่ยาก เพราะฉะนั้นจึงว่า ให้พากันตั้งอกตั้งใจทีนี้พิจารณาให้มากๆอย่าได้ถอย ความเพียรสิ่งเหล่านี้ เป็นกำไรของชีวิตการกระทำอย่างนี้เป็นกำไรของชีวิต การมีครอบมีครัวการมีลูกมีหลานมีบ้านมีช่องมีเข้าของเงินทองมากมาย บางคนเข้าใจว่าเป็นกำไรของชีวิต นั่นพระพุทธเจ้าไม่ทรงสรรเสริญ ทรงติเตียน ว่าตายแล้วจะไปนรกอย่างมีไอโตเทยพาม มีสมบัติมากมายตายไปแล้วไปเกิดเป็นหมา นี่ไปสู่นรกนะหมานี่ก็เป็นนรก เพราะฉะนั้นอย่าเข้าใจว่ารวยเงินมันดีมาก มันเป็นนิวรณธรรมมาครอบงำใจ เมื่อขณะจะตายถ้าใจไปคิดห่วงสมบัติพระสถานอยู่แล้วตายไปเป็นงูเหลือมเป็นม่งเป็นหมาเป็นสารพัดต่างๆนานามันเกิดขึ้นไปได้ อย่างนิทานที่ยกมาอย่างว่า โตเทยพามเกิดเป็นหมานะผมกล่าวก็เคยพูดไว้เนี่ยเหมือนกัน เราก็ต้องพิจารณาเอาอันนี้แก้มัน ถ้าเราไม่มีปัญญาแก้แล้วอารมณ์เหล่านั้นมันก็มาทับหัวใจเรา เมื่อเรามีสติปัญญา รู้จักการ แก้ไข สิ่งอารมณ์เหล่านั้นก็ไม่มาทับใจเราได้ อยู่ใต้อำนาจเรา เราอยู่เหนือสิ่งเหล่านั้นมีมาก็สักแต่ว่ามีมาแต่ไม่มาทำใจให้กระเทือนไม่ทำใจให้วุ่นวาย ไม่ใจเป็นทุกข์เดือดร้อนวุ่นวายกับสิ่งเหล่านั้นเข้ามากวนใจเรา นี่ลักษณะของปัญญามีหน้าที่ตัดอย่างนั้น ตัดกระแสของใจที่วุ่นวายเดือดร้อนไม่ให้เดือดร้อนวุ่นวายนั่นลักษณะของปัญญาแท้แก้ทุกข์จากใจ นะ เนี่ย สิ่งเหล่านี้เอง เนี่ยแก้ทุกข์ของแก้ตรงนี้แก้ใกล้ๆไม่ได้แก้ไกลๆแก้ที่หัวใจเราใจมันเดือดร้อนมันวุ่นวายเมื่อเรามีสติ ปัญญา มองดูเฉยๆสิ่งเหล่านั้นมันก็ออกไปแล้วมันไม่กล้าเข้ามาหาเรามันกลัวเหมือน มีปืน M16 อยู่ผู้ร้ายจะกล้าเข้ามาหรือลั่นไกใส่ลูกพร้อม เข้ามาก็หัวแตกหมด นี่ เหมือนใจเรา เมื่อมีสติมีปัญญาตั้งแก่กล้าอยู่อย่างนั้นแล้ว อารมณ์จะป้อนเข้ามาสักเท่าไหร่ก็ไม่มีหวั่นไหว เหมือนศิลาทั้งแท่งที่ปักลงไปในดินลึก 3-4 วาอย่างนั้น ลมจะมาในทิศใดทิศใดทิศเหนือทิศใต้ทิศตะวันตกทิศตะวันออก เสาศิลานั้นไม่มีเคลื่อนไหวไปไหนเลยอยู่อย่างที่อย่างนั้น ลมจับสะพัดก็พัดไปธรรมดา เหมือนใจผู้ที่มีสติมีปัญญาแก่กล้าเต็มที่อย่างนั้นแล้ว สิ่งเหล่านั้นเพียงแต่ผ่านเข้ามาไม่สามารถจะมา กวนใจของท่านให้หวั่นไหวไปได้ตามในสิ่งเหล่านั้น นี่นักปฏิบัติก็ต้องความมุ่งมา่ปรารถนาก็ต้องเป็นอย่างนั้น เสียแรงที่เราเข้ามาประพฤติปฏิบัติก็จำเป็นอย่างยิ่งที่จุดมุ่งหมายปลายทางก็ต้องหวังอันนั้นเป็นจุดสำคัญของชีวิต ถ้าเป็นนักบวชได้แล้วยิ่งจำเป็นที่สุดจะต้องบากบั่นภาคเพียรให้รู้เห็นความจริงอันนี้เกิดขึ้นกับตัวเรา และจะได้เป็นประโยชน์ แก่ พวกพุทธบริษัทต่อไปในวันข้างหน้า เพราะฉะนั้น นี่มันก็จะได้2 เดือน เข้ามาแล้วเหลือเวลาอีกเดือนหนึ่งเรียกว่าอยู่ในไตรมาสในระหว่างไตรมาส เมื่อออกพรรษาเข้าแล้วต่างคนก็จะต่างไปมีกิจการอันนั้นอันนี้ทอดกฐินมั่งทำบุญที่นั่นที่นี่เขาวุ่นวายเขาอีกแล้ว เวลาโอกาสที่จะกระทำก็จะมีน้อยไม่เหมือนไตรมาสเพราะฉะนั้นเมื่อทุกท่านได้สดับตับฟังธรรมะ อย่างหลวงตาบรรยายมาได้แล้วจงตั้งอกตั้งใจบำเพ็ญ สิ่งไม่เกิดขึ้นก็ตั้งใจให้มันเกิดขึ้น สิ่งที่ไม่เป็นก็ต้องให้มันเป็นขึ้นอย่าได้ท้อถอย มีความอุตสาหะภาคเพียรพยายามเกิดขึ้นแล้ว แล้วก็พิจารณาในจังทุกขังอนัตตาว่าชีวิตของเรานี้เป็นสิ่งที่ไม่เที่ยงแน่นอนจะต้องแตกดับทำลายตายลงไปอย่างยกภาษิตว่าอนิจจาวัฏสังขารา สังขารทั้งหลายไม่เที่ยงสังขารทั้งหลายเกิดขึ้นแล้วย่อมมีความแปรปรวนไป เหมือนตัวเรา มีตาเคยมองสว่างมันก็เกิดมัวเป็นต้อเป็นตาแดง น้ำตาไหลน้ำตาแฉะ นี่เป็นอย่างนั้นจึงเรียกว่าสังขาราอนิจจาสังขารทั้งหลายไม่เที่ยง แม้แต่ศาลาอย่างนี้เคยปลูกมาตั้ง20 กว่าปีมันก็จะรั่วชักผุ ทับผุทับพังเข้าเหมือนกันอย่างนั้นถ้าน้อมเข้ามาร่างกายของเราก็เหมือนกันมันไม่แน่นอนไม่รู้วันไหนมันก็จะตายเพราะฉะนั้นเร่งความเพียรให้มันมีขึ้นสักอย่าให้นอนอกนอนใจ เมื่อท่านทั้งหลายได้สดับตับฟังธรรมะ ดังได้บรรยายมานี้แล้วขอจงโอปนยิโกน้อมไปที่นิพพิจารณา เมื่อเห็นดีเห็นชอบแล้วจงเร่งมือประพฤติปฏิบัติอย่าได้นอนอกนอนใจต่อนนั้นไปก็จะได้บังเกิดความสุขความเจริญงอกงามในศาสนธรรมคำสั่งสอน ดังได้แสดงมาก็สมควรแก่กาลเวลาต่อนนี้ไปจะได้ทำความสงบ